สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับสาวสวยบ้านโนนสะแบง
เฮ้ย เจ้ามันไม่มาทายจักกันอยู่นี่
<laughs> เห็นอันเห็นยายเฒ่านึงเพิ่นอันคุดอัน ห้องน้ำอยู่หน้าบ้านเฮาตกใจนึกว่ายาย ป้าดแต่ดอกคือสิลูกมาเฮ็ดเวียกแต่เด็กแต่เช้าแท้
หันอยู่หน้าเฮือน
อ่า ได้นี่เบิ่ง
เพิ่นเฮ็ดหยังกิน
ได้แมงแข้งมาแต่สกลมุนเด้กับผักหวานยาย
กินบ่นี่ไหว
แม่นบ่
ได้หวายพร้อม
แกงไหว
ได้จิโปม ยังบ่ยังบ่ควายยายกินเด้ <laughs> เดี๋ยวสิขัวก่อน ยายกินบ่นี่ ยายกินบ่แมงแข้ง
ใส่ตู้เย็น
ใส่ตู้เย็นมาหอดเมื่อคืนนี่มาหอดดึก
ใส่ตู้โฟมเอากัดก้อยเฮ็ดกิน
อืม ผักหวาน
ผักหวานอยู่
อืม
เฮ็ดไหวเลย
ผักหวานมาแต่สกล
เฮ็ดหยังกินละว่า
แกง
ผักชีแกง
ตอนหน้าฝัน
นะ
เนี่ยเออ
<laughs> ยายบ่กินติ
กินเป็นบ่นี่
กินอยู่บ่แมงแข้ง
อืม
เฮ้ยปะดา <laughs> ว่าจังสันเนาะ
วางซั่น
กันเฮ็ดกินโลด
<laughs> กันกันเรียกก็กินเองโลดติ
เฮ็ดกินโลด
จ้า เห็นหัวหน้าว่านอย่ากินแมงแข้งตลอบก่อนนั่น ก็เลยเห็นชื่อเขามา แม่สวัสดีค่ะ นี่นี่กำลังเฮ็ดถ้ากินน้ำกัน เออยายกินเขาไป ยายมานั่งเบิ่ง
แล้วกินไปขอ
นั่งเบิ่งเหลิมเฮ็ดไว้
แม่รักเฮ็ดให้ฉันกิน
เฮ็ดแล้วผัดหมักแตง ผัดแตงเรียบร้อย
ครับ
เออ
เอาพากันมาหาเฮ็ดกินเว้ย
อ่ะ
ระวังพระนั่นหรอก
อ่ะไปใช้ป่ะนี่ หาตายแต่กันยายวะ ไปใช้บูแล้วป่ะนี่ นี่เด้นี่พัดหมักแตงไว้ร้านนั่น มันเฮ็ดแล้วแล้วพี่
อยากบอกไปจากไหนเนี่ย
นี่เด้
แม่ตักกับบ่มีจน
แม่ยังบ่ได้
ไปหาตักเอา
ยังบ่ได้นั่น
เรา
ฮะ ได้อันนั้นได้แมงแข้งกับอัน ผักหวานได้หวายอันมาแต่สักคน
เอา
ข้าชีแกง
ตอนที่ในบ้านไปเอา
เนี่ย ยังอยู่อันไอซียูอยู่ค่ะ ออกมาแล้วพี่น้อง เออ กินน้ำกันบ่ยายกินน้ำกันบ่
ตักเอา
เห็นแมงแข้งจังไดจังว่าเฮ้ยเฮ้ยนะ <laughs> มาสิว่า เอ้า
ยายจะไปเอาถ้วยจักใบมาตักไปกินที่จัก
ฮะ
ไปตัก
เบิ่งสิไปเอาให้ คอยยัง
มัน
ยังวะ เบิ่งสิไปเอาให้กันยังวะ เนี่ย ห้ามบ่ยาเด้พี่น้อง จังซี่แล้วเล่าอั่น ยายเล่าอั่นเป็นคน กระฉับกระเฉงเฮ็ดหยังเฮ็ดโดยตัวเอง ห้ามเล่าให้อยู่ซื่อๆบ่ได้เด้เราต้องเราต้องได้เฮ็ด แต่ละมื้อเราต้องได้เฮ็ดเวียกเรา เป็นคนขยันขันแข็งเด้ยาย คุณยายสวย <laughs> ไปตักแนวกินบัดนี้
เลี้ยงเพิ่นเนี่ยกินคนเดียว
เอา เอาซะนะ ฮึบ เออ ไปตักแนวกินซื้อถ้วยมาแล้ว ฮึบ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 
ว่าจะหาแนวตักเอาเนี่ยกัน
อืม มันฮ้อน
เขาเคี่ยวก็เลย
เออ ตักแล้ว ตักแล้วไปไสมาเนี่ย
ไปกินละ
สิไปพุ่น ไปเฮือนหลังไง
เฮ้ยบัว
เอา
ไอ้คนกินนี่ละ
เอ้ย เบิ่งเอาโลด เราบ่อยากไปจักเทื่อเด้แม่ใหญ่ไปแล้ว <laughs> แข็งแรงแข็งแรงค่ะ